เดินมาเดินเล่นทุ่ง เห็ดผึ่งยูคา เห็ดผึ่งขม กำลังขึ้นเด้อเต็มเลย นู่นข้างในนู่น ฝั่งนู่นก็ยังมีอีกนู่น ดีพาเก็บกันนี่ก็เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเดี๋ยวนิดนึงละโอ้ แนวแซ่บแล้วดูนี่ เต็มเลยนี่นี่ นี่มองเห็นไหมนี่ เก็บกันเลย ต้มแซ่บเด้ ก้อยก็ได้ครับ มันจะออกขมๆนิดนึง ต้มเอาจากสองสามน้ำก่อน ไม่ต้มเริ่มก็จะขมแรงดอก อู้ดอกน้อยๆกำลังออกริม เก็บกันเลย โอ้นี่ ไม่สังเกตดีๆมองไม่เห็นเลยครับเห็นไหมนี่อู้อยู่ใต้ใบไม้ สีนี่กลมกลืนเลย อืมอืม อืม โอ้ ถ้าไม่รู้มองมันนี่ก็จะ หาไม่ค่อยเจอแล้วครับ บางคนเดินก็เดินผ่านเลย ดอกกำลังกินเลย เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอีกทีไม่ได้เอามีดมา มีดมา เจียดขามัน ต้องมองดีๆอุ่น มันอีก โอ้เห็นไหมครับ โอ้นู่นอีกข้างในอีกนู่นเต็มเลยนู่น โอ้ยสะอ่อน มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดครับ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขม แถวบ้านเรียกเห็ดผึ่งขม เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ย งามๆเลย มาเจอกันจนบ่ายนะครับ ดีว่าดอกยังงามๆอยู่ เห็นตรงไหน โอ้ยสีก็มองยาก อืม กำลังตุ่มๆ ตุ่มๆเลย นี่อีกนะ สองดอก โอ้ช่วยกันมองได้เด้อครับมองไม่เห็นจะเหยียบจะไอดึงกันดู วันนี้นี่นี่ตุ่มๆเลย นี่นี่โอ้ งามงามดอก มองไม่เห็นเลยครับทำไมสังเกตดีๆ เดินเหยียบเลย ได้พอก้อยอยู่หรอกครับ พอก้อยอยู่ ต้องมองดีๆไม่งั้นไม่เห็น โอ้นี่โอ้ อยู่ตรงนี้เอาถ้ามองไม่เห็นโอ้อันนี้ปวกกินละอันนี้ เอาให้เขากินไปซะเนาะ แต่ดอกนี้ยังนั่นอยู่ โอ้ยขึ้นละมุมละมิมอยู่แบบ มันก็จะมีรสชาติขมๆหน่อยเด้อครับเห็ด ชนิดนี้ แต่ว่ามันขมอร่อยครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเก็บไอ้ที่กองกองไว้ก่อนโอ้ย พอได้ก้อยได้แกงอยู่เลยครับ สำหรับคนที่เขากินอยู่แล้วเขาชอบอยู่แล้วนี่เขาจะรู้รสชาติเป็นยังไงทำอะไรกินอร่อย งามๆเด้อ ยังแข็งๆอยู่เด้อเห็นแต่ว่าบานก็ โอเคเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผม จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่ามันจะงอกไหมครับ มาเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง มีอยู่ครับ งอกอยู่เด้อ ต้องสังเกตดีๆไม่งั้นเดินเหยียบกับสีเดียวกันก็ใบไม้เลย ดูครับ ไม่สังเกตเคยเห็นหรอก ดอกงามๆ สวยด้วยครับ กำลังกินเลย ใส่ถุงนะครับ โอ้ยพอดีมาเดินเล่น เคยเห็นมันงอกก็เลยมาลองเดินมาดูเนาะ เห็นมันออก จะถือมาจากถุงมีดก็ไม่ได้เอามา โอ้ ดอกตุ่มๆ เห็นน้อยๆกำลังกรอบ นี่ นี่นี่ อ้นี่เต็มเลย นี่ใส่ใบไม้โอ้ยจุ่มๆเลย โอ้ยหัวหัก จุ่มๆนะครับ เห็ดผึ่งนะครับเห็ดผึ่งยูคานะครับ จะมีรสชาติขม แต่ว่าต้มออกจากสองน้ำเลยครับ ขมกำลังพอดีครับขมอร่อย ก้อยนะครับ ก้อยแซ่บๆ เดี๋ยวดูกันต่อเดี๋ยวเดินดูไปรอบ ดู จูมอีกแล้วจูมจูม จูมนี่กรอบนะครับกรอบ มีรสชาติกรอบ กรอบ ขมแต่เคี่ยวเข้าไปเราจะหวานหวานนิดหนึ่งคล้ายๆคือกัดก็ดีนะดีงัวนะ ใครเคยกินจิรู ดอกตูม ฝั่งนี้ก็ยังจะพึ่งจะออกนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวดูไปเดี๋ยวอู้นี่ดอกตูมอีกแล้ว อู้ตูมๆงามๆโอ้ โอ้ ไปเลยโอ้เสียดาย ไม่ได้ถ่าย shorts เด็ดเมื่อกี้นี่เก็บไปครับพอดีความจำมันเต็มก่อน มันตัดไปนะครับ เดี๋ยวเก็บไปดูใหม่ อีกรอบกระดอกจุ๊บๆงามๆกันนี่ครับนี่โอ้ เสียดาย
Two hours later.
อืม ก็จะเกือบเต็มถุงนะครับดูเอ้ย เก็บมีแต่ดอกจุ๊บๆงามๆเลยเมื่อกี้นี่ลืมกดถ่ายพี่น้องครับ ว่าแต่เมมมันเต็มมันยุดไปเรื่อย นี่นี่นี่จุ๊บๆโอ้ย มันยังมีดอกน้อยๆครับยังแม่ ท่านได้พอเก็บยังมีอีกหลายนี่ มีพกไว้ นี่ที่มาดูอีกรอบครับ มาดูอีกรอบนึง จะได้อีกดอกจากชุดเออ จุ่มๆ กำลังกรอบเลย ไอสถานที่มันก็จะเป็นขอบสระหน่อยนะครับ เป็นสระด้วยครับ เป็นป่าครับ ป่ามีสระอยู่กลางทุ่งนาด้วย โอ้ แม่เมื่อกี้ลืมกดถ่าย เพื่อนๆดู ไปตั้งหลายช็อตมีแต่งามๆมีแต่จุ่มๆงามๆนี่เองครับ นี่ งามจริงกำลังกินครับสัน กรอบ กรอบกรอบกำลังแซ่บ จะได้พอเต็มถุงอยู่ดอกวะ เดี๋ยว ดูกันไปเรื่อยๆครับ โอ้เนาะโอ้ยไปอยู่ในป่าน้ำเลยเนาะ พี่เอ้ย นู่นนะ โอ้ข้างล่างอีก โอ้ ลงไปเอาไงดอกน้ำอยู่ น้ำมันก็เดี่ยวนะโอ้ยตัวเจ็บเลย เอาเอาเขียวได้ก่อนเนาะ งามๆครับดอกกำลังงามกำลังกิน เดี๋ยวเอามีดมาเนาะ มองไม่ดีก็ไม่เห็นดู สีคืออย่างใบไม้อย่างไรงั้นนะครับ ขอบขอบสระก็คือพวกนี้แหละน่าจะออกยุคขอบขอบสระผมมานะ เดี๋ยวนี้เอาพอได้แกงอยู่เนาะเอาพอจะได้แกงก่อน ก้อยครับคนที่เคยทำกินนี่จะรู้ครับต้มออกจากสองน้ำสามน้ำครับ จะให้จืด เอ้ยมันจะจืด มันจะลดความขมไป แล้วก็เอามาก้อยมาลาบก็ได้ คือที่ออม มันก็ขมอร่อยเพราะปันดีงัวนี่แหละครับ โอ้ เอา เดี๋ยวดูกันไปอีกสักนิดครับ มันยังจะมีงอกอีกไหม อันนี้ก็เดินมาได้ซีกเดียวครับของสระ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เก็บไปดูแล้วเนาะรอบนึงเนาะ รอบแรกที่เก็บไปดูครับ นี่ก็ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวสักครู่ออกไปเดี๋ยวมาดูซ้ำใหม่อีกแล้วครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวไงมาดูช็อต พรุ่งนี้ต่อเนาะ โอ้โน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บส่งท้ายดูอีกดอกสองดอก ดอกตุ่มๆครับ เออ หน่อยพอดูเก็บไปก่อน พรุ่งนี้ก็ มาดูซ้ำอีกรอบนู่นกำลังขึ้นละมุมละมิมแบบ หลายอยู่ แล้วพรุ่งนี้มาดูซ้ำอีกรอบ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ได้แกงได้ก้อยอยู่ครับ นี่ มันขึ้นเออ จุ่มๆสวยๆกำลังกินนะครับดอกขนาดนี้ ต้องบอกน้ำสองน้ำผมกำลังพอดีผมอำลำครับ เดี๋ยวไงวันนี้ก็ ซ้ำนี่กันเด้อครับ เพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่เขามาดูซ้ำต่ออีกไอ้พวกดอกน้อยๆมันน่าจะใหญ่พอดีครับพรุ่งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้มันเก็บยาก เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อพี่น้อง โอเคเมื่อกี้เราก็เก็บฝั่งนู่นกันเนาะครับ อันนี้เราเปลี่ยนฝั่งมาเด้ออีกฝากหนึ่งของฝั่งซ้ายครับ ออกอยู่ครับออกคือกันนี่ ครับ เพิ่งจะออกใหม่ๆด้วยครับมีแต่งาม นู่นเต็มเลยนู่นนู่น เอาละครับ แต่เมื่อวานเดินมานี่ฝั่งนี้มันยังไม่ออกนะครับ เพิ่งออกมัน งามเลย ดอกงามเลย มาเดี๋ยวเรามาเก็บกัน <coughs> เอ้ยดอกสวยๆมา คืออยู่ครับมัน คืออยู่ มีแต่ดอกสวยด้วยครับออกใหม่ๆดู อือ ถ้ามันหวานกรอบๆเนาะ คืออย่างจะเฮ็ดผึ่งหวานเนาะเว้ย ก็จะแย่งกันแล้วบึ้มอีกเลยครับนี่โอ้ย ออกข้างใต้เออดอกงามๆเลยดูครับ ดอกงามๆโคนงามๆใสๆ สวย สวรรค์ของคนชอบเก็บเห็ดเลยครับเออสะอ่อนงามแท้ อันนี้ก็ที่เก็บมาจากฝั่งนู่นนะครับ โอ้สี่ห้าโลกันเด้อครับ เฉพาะฝั่ง อันนี้เพิ่งออกใหม่ครับ เอ๊ะทำไมมีรอยเดินเตะ ใส่มีวัวเดินเข้ามานี่ โอ้ขึ้นใหม่ๆงามเลยครับแต่งามๆ เก็บไปกองไว้ก่อน ขึ้นอยู่ มันมันครับ ด้านล่าง โอ้ยต้องตามเขาลงไปแล้วครับ มาดูเก็บกันไปเรื่อยๆครับ ออกหลายก็เก็บอยู่นี่หมดวันเดือนแล้วครับ สวยจัด นี่ ลองมองดีๆบังตา โอ้ดอกงามโอ้หัวรุด ดอกกำลังงามๆแข็งๆ กำลังกินแซ่บครับ ก้อย โอ้นี่ หลอกตายดีจริงๆครับเพชรที่นี่อันนู้นก็น่าจะบานแล้วครับเอาไว้เป็นเชื่อมันไม่เอา โอ้ทางหนูก็ยังออกอยู่เลยครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ เก็บใส่ถุงก่อน <coughs> โอ้ยขออภัยครับ ที่อยู่วัดวัดอยู่เลยครับ ตากฝนดา ฝนตกกับไปจับอื่น สองสามวันก่อน พอได้ต้มอยู่ครับได้สี่ห้าโลอยู่ครับ ฝั่งนี้ดอกงามออกเต็มเลยครับ เก็บของไว้ ดอกสวยๆดอกนี่จะกรอบเลยนะครับ กรอบ กินแซ่บแบบดอกนี้ ดีแท้ ดอกงามครับ เนื้อดอกเนียนละมุนดี ว้าย จะออกสวยๆงามนี่เก็บสนุกเลยครับ ยาวไปนู่น ถ้าอย่างนี้ก็เก็บสนุกเราสิ โอ้ย นี่ครับ สวย บ้านใครกินบ้านใครมีเมนูอะไรเด็ดๆก็ ลองทักเข้ามาแนะนำกันได้ด้วยครับเม่นเข้ามาแนะนำได้ โอ้หลายอยู่เลยครับ วันนี้ไม่ต้องไปเขาครับ ทุ่งนาอันนี้ก็ทุ่งนาพอดีเป็นสวนมันเก่าครับอยู่
วันนี้เราอยู่
มันมีสระเนาะ เก็บตกเก็บตก ข้างในนู่นก็ยังมีครับนู่นอยู่ข้างในนู่น ด้านนอกก็มี ดอกกำลังพอดีงาม สวย สุกอยู่แต่ใบไม้ มีแต่ดอกงามๆ โอ้มีแต่ดอกงามๆ ดีครับ ไม่มีเหยียบ เอาถุงมาเก็บใส่ครับ นี่ นี่ครับ กำลังออกเดบุ นี่ก็จะเป็นเห็ดที่ได้วันนี้เด้อ เยอะอยู่ครับ เจ็ดแปดโลได้ หลายอยู่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามา เก็บเห็ดเป็นเพื่อนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อ ฝากช่องเล็กๆด้วยครับ Topkoong ลูกอีสาน เหนื่อยเลยครับ หอมสะเลยครับวันนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ